สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo เก้าเก้า นะครับ ก็ใครที่ฟังคลิป BTC แล้วก็มาเทรดทองต่อนะครับ ก็วันนี้ก็เอาทองมาฝากกันนะครับ ซึ่งทองก็ค่อนข้างเป็นไปตามคาดนะครับ ซึ่งคาดอะไรอะไรก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่แล้วกันเนาะผมก็ลืมว่าผมพูดอะไรไปบ้างนะครับ ในช่วงระหว่างที่ผ่านมา หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ แต่เน้นๆนะครับ ก็คือกำไรกันตั้งแต่ sell หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะครับ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด กันลงมาใช่ไหมนะครับ ก็ปิด job sell กันหมดแล้วมันอยู่หน้า buy กันละทำไมถึง buy นะครับ ก็พูดกันรื้อฟื้นอีกนิดนึงก็คือเน้น rebound ขึ้นไป test กรอบ Fibo แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในนี้แหละนะครับเนี่ยซ้อนกันอยู่ในนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเจาะลึกนะครับ ก็ดูเทรนใหญ่ก่อนสำหรับทองนะครับ เป็นหลังจาก uptrend ขึ้นไปนะครับ uptrend เป็นสีเขียวเนาะนะครับ แล้วก็ downtrend ลงมาหลังจากหลุดเส้นเทรนนะครับ หลุดเส้นเทรนนะครับ หลุดเสร็จก็เป็นขาลงลงมาเลยนะครับ แต่มันจะไม่ลงต่อเนื่องนะครับ มันอาจจะมี test ก่อนลงนะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์หก นั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เททิ่มลงมานะครับ ก็ต้องเน้น rebound ขึ้นไป test ตรงนี้แหละนะครับ ซึ่งผมคาดการณ์ไว้ถึง หนึ่งเก้าศูนย์หก มันก็ริบหรี่แหละ แต่หลายๆคนก็มองว่ามันมาไม่ถึงมันโดนกด sell นะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ มันอาจจะมีอะไรฉุดขึ้นขึ้นไปได้นะครับ แถมล่าสุดมีข่าวสงครามขึ้นมาอีกนะครับ ก็ต้องดูกันว่าทองเนี่ยจะมีการซื้อขึ้นในวันจันทร์หรือเปล่า แต่มันก็ไม่หมูขนาดนั้นนะครับ เล่น ระเบิดลงกันวันเสาร์นะครับ ทองปิดนะครับนะอ่าอย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะครับ ก็ทองก็นิ่งนะครับ เพราะว่าตลาดปิดนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ แล้วก็หลายๆคนลุ้นนะครับนะเปิดเช้ามาวันจันทร์รีบ buy กันเลยนะครับ ถ้ารีบ buy แล้วเดี๋ยวอาจจะโดนรับน้องนะครับ เพราะว่าไปเปิดซิงวันจันทร์นะครับ ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดกระแสยังไม่มามาสายๆมาดึกๆนี่ยุ่งเลย ตื่นเช้าเสียเงินฟรีนะครับ ตื่นสายได้จังหวะพอดีอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้เพราะมันมันเกิดขึ้นบ่อยนะในในตลาดทองนะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันเนาะนะครับ ถ้าเทรนใหญ่นะครับ ผมมองว่ามีโอกาส rebound กลับไปที่ หนึ่งเก้าศูนย์หก แล้วลงต่อนะครับ ลงลงต่อนี่ลึกไหมลึกเลยนะครับ ลึกเลยนะครับ ประมาณฐาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แปดสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า แล้วก็กลับตัวขึ้นยาวๆนะ อันนั้นก็มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวมาดูใน สี่ ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับทองนะนะครับ สี่ ชั่วโมงแท่งปิด ขอดูแท่งปิดก่อนนะครับอ่ะแท่งปิดเนี่ย มันไปปิดต่ำกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้ากลับหัวดูนะครับเนี่ย อ่ามันปิดกว่าต่ำกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำโลละทำโลต่ำสุดละนะครับ ทีนี้นะครับสาเหตุที่ผมเตือนเมื่อกี้ก็คือเปิดมาวันจันทร์อย่าไปกด buy ในตอนช่วงเช้านะครับ ซึ่งอ่าถ้าเกิดเราเรายังไม่มีของเงี้ยเราจะ buy ที่ หนึ่งแปดสามสอง เลย ซึ่งมันเป็นฐาน หนึ่งแปดสามหนึ่ง มันเป็น แปดสิบเจ็ด ตรงนี้ก็จริงนะครับ แต่มันปิดได้ริบหรี่มากนะครับ ถ้ามันปิดแถวๆ หนึ่งแปดสามหก พอว่านะ มันไปถึงหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูแท่งทิ้งไส้ก่อน ทิ้งไส้ หนึ่งแปดสามห้า นะครับ แล้วก็กลับขึ้นมา test หนึ่งแปดสามหนึ่ง ก่อนนะครับ ก็คือ test แปดสิบเจ็ด ถูกต้องละนะครับ แต่ว่านะครับมันมันมีเวลาน้อยเกินไปนะ ซึ่งมาดู หนึ่งถึงสอง แท่งเงี้ยเนี่ยดูไม่รู้เรื่องนะครับนะอ่า สี่ถึงห้า ชั่วโมงเงี้ยยังไม่ไว้ใจ คือยังไม่ยังไม่อ่าชัดเจนพอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่มันอาจจะกลับไป test ก็คือ หนึ่งแปดสองหก นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับแรกนะครับ ซึ่งเป็นแนวรับแรกเราจะเห็นในแท่งเขียวแถวนี้หมดเลยนะครับ มันจะเป็นแนวรับแรกส่วน low low ต่ำกว่านี้นะครับ คือถ้าสมมุติว่าเทรนมันจะมันจะเบรกสั้นนะครับ เบรกเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นสั้นอ่ะหลังจากเทรนลงยาวมา มันอาจจะไม่ทำ low low ไปมากกว่านี้ มันอาจจะทำแถวๆนี้ก็ได้ หนึ่งแปดหนึ่งแปด หนึ่งแปดสองหกเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดมาวันจันทร์เราอาจจะโดนรับน้องแถว หนึ่งแปดสองหก หรือลึกกว่านั้นก็ประมาณ หนึ่งแปดสองศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่งแปด นะครับ แล้วก็มันอาจจะกลับมาปิดในฐานก็คือปิดใน หนึ่งแปดสองหก ขึ้นไปนะครับ ค่อยไปรอรับ หนึ่งแปดสองหก อีกทีหนึ่งถูกต้องไหมนะครับ ก็คือเปิดมาดูดูดูจังหวะเดี๋ยวกลับกราฟขึ้นก่อน วิธีนะครับนะวิธี เดี๋ยวหาตัวก่อน เส้นโค้งแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ วิธีนะครับ ก็ ให้มันลงมานะครับ มันจะลงมาแค่ไหนก็ให้มันลงมานะก็คือมันมันอาจจะลงมาต่ำกว่า หนึ่งแปดสองหก เนี่ยพฤติกรรมกราฟนะครับ แล้วก็กลับขึ้นนะครับ กลับขึ้นมายาวๆเลยนะเบรกอีกทีหนึ่งคือตอนนี้มันยังไม่เบรกกรอบกรอบ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งแปดสามหก นะครับ ถึงเราจะยังไม่ได้ buy แถวต่ำกว่า หนึ่งแปดสามหก ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้นะ แต่อ่าอ่าในห้อง Signal ก็ได้ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง กันมาแล้วนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็เป็นจุดที่ลึกพอสมควรนะครับ ทีนี้นะครับพอมันตกลงมาเสร็จเนี่ยมันเบรกของจริง เราค่อยไปรอเข้า หนึ่งแปดสองหก หนึ่งแปดสามหก รอให้มันลงมาอย่างเงี้ยลงมาก่อนแล้วกลับขึ้นเล่นตอนกลับขึ้นนะครับนะทิศทางแรกนะครับที่มันจะไปชนต้าน test ต้านแล้วกันเนาะเดินสาย test ต้านหลังจากเนี่ยหลังจากหลุดเส้นเทรนใหญ่ลงมานะครับ เราเห็นเลยนะครับเนี่ยหลังจากหลุด uptrend ใหญ่ลงมานะครับ ก็จะขึ้นไป test หนึ่งแปดห้าหก จุดแรกนะครับ ซึ่งจุดนี้เราเห็น volume ตรงนี้เนอะนะครับก่อนไปเริ่มเทิมนะเทมาแท่งเดียวนะครับสี่ชั่วโมงนะเทมาทั้งสี่ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะผ่านง่ายๆ ก็ ที พี สั้นกันไป แล้วไปหาจุดเข้าแถวแถวฐานนี้แล้วกันนะครับ ฐานนี้ก็ หนึ่งแปดสามหก หนึ่งแปดสี่หก หนึ่งแปดห้าหก ซึ่งต้องรอผมอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับว่าอ่าผมจะดูแท่งดูอะไรด้วยนะครับ ก็จะมีจุดที่อ่าให้ขึ้นรถรอบสองต่อนะครับ ก็ไปต่อนะแต่โดยโดยระยะทางยาวนะครับไป หนึ่งเก้าศูนย์หก นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับทองเนาะก็อ่าส่วนที่บอกว่ามันมีโอกาสลงถึงหนึ่งเท่าไหร่นะหนึ่งแปดอ่าหนึ่งหกนะครับ แถวแถวฐานหนึ่งหกเมื่อกี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่พวก อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ ใหญ่ๆนะครับ ที่มันกำลังลงอยู่นะครับเนี่ย โดยเฉพาะ อาร์ เอส ไอ ครึ่งปีนะครับหกเดือนอ่านะครับหกเดือนกำลังจะตัดกันลงด้วย ถ้าตัดกันลงเนี่ยหนึ่งเลยนะ ช่วงนี้ทองมันเป็นขาลงอยู่ถูกต้องไหมนะครับ เป็นเทรนลงอยู่ ถึงมันจะกดขึ้นไอตัวนี้มันก็ยังไม่ขึ้น เพราะว่าสถิติมันทับลงมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งทั้งหกเดือน ถ้าเกิดอ่าปิดปิดหกเดือนได้นะครับอ่าปีหน้านู่นนะครับ แต่มีโอกาสทำให้ทองมันจะลงมาได้สูงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ลุ้นนะ อย่างเช่น อาร์ เอส ไอ Day นะครับ ก็ลุ้นกลับไปตัดขึ้นก่อนนะครับ พันหก คิดว่าถึง เอ้ย พันเจ็ด เอ้ย พัน พันเก้าศูนย์หก นะครับ คิดว่าถึงแน่นอนนะครับ ตาม อาร์ เอส ไอ ด้วยนะครับ ก็ทองน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็มีจุดให้ระวังนะครับสำหรับบายไม่ได้หมูนะนะครับ บายไม่ได้หมูจริงๆแหละนะครับ ก็ต้องรอขึ้นรถกันอีกทีนึงนะ โอเคครับ สวัสดีครับ